กิจกรรมค่ายเยาวชนต้นแบบสร้างวรรณศิลป์ถิ่นนครได้จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ร่วมกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการสร้างนักเขียนรุ่นใหม่
การที่พวกเราสนใจวรรณศิลป์เนี่ยผมถือว่าเป็นการสืบสานอารยธรรมของคนนคร เพราะคนนครเนี่ยเป็นปราชญ์ เป็นปราชญ์อย่างโดยกระแสเลือด นะเราต้องค้นหาสืบค้นอะไรก็ตามที่เป็นจุดเด่น ของเราทุกคน สังคมต้องการคนที่รู้หน้าที่ ต้องการ คนที่รู้วินัยมีวินัย ต้องการคนที่มีจิตใจอาสาเสียสละ และก็ ต้องการคนที่ร่วมกันพัฒนาบ้านเมือง
ลูกๆเยาวชนที่มาในวันนี้ ครูอยากจะเรียกลูกว่า ยุวกวีศรีนคร
ก่อนที่น้องๆจะเข้าสู่ของการเขียนนะคะ เราต้องมีทัศนคติที่ดีกับการอ่านด้วย
คนต้นแบบชาวนครราชทางด้านศิลปะ วรรณกรรม เราจะทำอย่างไรที่ให้เอารากเหง้า ภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นในชุมชนในท้องถิ่นของเรา ไปปรากฏสู่สากล
เรามาเขียนความรู้สึกกันนะอืม เราคิดอะไรเราก็เขียนอย่างนั้นออกมานะคะ เขียนให้เป็นธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะผลิตงาน ชิ้นเดียวในโลก
เห็นมันไม่ใช่เวลาตามเข็มนาฬิกาเห็นไหมมันเป็นฤดูร้อน อ่า และฤดูร้อนมันเกี่ยว
ได้มาเห็นทะเลหมอก มาอยู่กับเพื่อนๆ มันรู้สึกสดชื่นแล้วก็สบายใจ ก็จะเขียน บรรยายให้เห็นภาพ ชอบลุงจเด็ดค่ะ ชอบวิธีการเขียนการนำเสนอเรื่องราว
กำลังเขียนเกี่ยวกับบ้านเกิดค่ะ เป็นทะเลในสิชลค่ะ ชื่อว่าหาดหินงาม เป็นหาดที่มีหินสีแดงค่ะ มีเสียงคลื่น เป็นวัฒนธรรมชีวิตของความเป็นอยู่ของคน เขาทำเรือสร้างเรือแบบนี้ค่ะ เป็นชาวประมง
ภูเขาปกคลุมด้วยต้นไม้ มองไปทางไหนก็เห็นความอุดมสมบูรณ์ ตรงหน้าของฉันคือปรากฏการณ์ สิ่งที่ในดวงตาของฉันเห็นว่าสวยที่สุด ลอยเข้าไปถึงในความรู้สึกของฉัน
มีนกสองตัว ลูกนกตัวหนึ่ง มีตัวเขามีต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วก็เขาก็พูดแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็ระบายเขาก็นึกอะนึกเป็นความคิดคำหนึ่งของเขาว่าเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยมันสบายดีนะลมพัดทำไมเราไม่อยู่แบบนี้กันบ้าง
โอ้เจ้านก ตัวน้อยลอยล่อง บนท้องฟ้าแสนไกล ปีกยังอ่อนร่อนรับลมไหว เรียนรู้ไว้คืนวัน โลกกว้างใหญ่เท่าใจไปถึงใจเจ้าจึงฝ่าฟัน
เราสามารถบอกความเป็นท้องถิ่นนิยมอะ
มีบางคราว ปวดร้าวหนาวสั่น
ลงลงไปได้แม้กระทั่งเสียงไก่ที่อยู่ในฉาก
จงหมายมั่นศรัทธา
เป็นสิ่งที่ฉันคิดว่าสวยที่สุด มันลอยเข้าไปในดวงตาฉัน
ไป ให้สุดขอบฟ้า
ให้ความรู้สึก ที่ไม่เคย
บิน
เกิดขึ้นมาก่อน
ไปหาตัวตน ผ่านทะเลสีคราม ข้ามภูเขาเสียดสูง ใต้แสงดาววาวรุ่ง พรุ่งนี
ก้ะเทาะเปลือกตัวตนคนชาวสวน
มีความ
ทุกข์เคี่ยวกวนเคล้าเหงื่อไหลให้ใจฝ่อ กระเตงแบกภาระหนักจนบ่างอ เพียงเพื่อต่อพรุ่งวันให้ชีวิต
บรรยากาศในสามวันกับสองคืนเนี่ย พี่ๆที่มาจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด คณะครูพี่เลี้ยง คณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิต่างรู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะกรุยทางให้กับเยาวชนคนนครศรีธรรมราช ได้ก้าวสู่เส้นทางของกวีของศิลปิน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ทุกท่านที่มีส่วนทำให้กิจกรรมนี้สำเร็จไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น ก็ขอปิดค่ายเยาวชนคนรักศิลป์ในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ สวัสดีค่ะ